บรรยากาศช่องตาอูตลาดฝั่งไทยหลังฝนตกครับ บรรยากาศยามเช้าเวลา9:30หลังจากฝนตกเมื่อคืนตกหลายแรง เห็ดก็สิหลายครับ แม่เพิ่นขายเห็ด โลจักบาทครับแม่ตอนนี้
โลละ40 บาท
โอ้40 บาทนี่ต่ำสุดนี่โล40 บาทที่พ่อมานี่แม่นบ่
สด80 บาทจ้า
ของแม่40 40 บาท
น้ำก้นฝ่าย40 บาท
อันนี้40อันนี้ล่ะครับ
80 บาท
อันนี้80 บาทนี่พ่อหนังครับ นี่ก็แม่นทั้งนั้นครับ
ไหม
โอ้ แม่ค้า หนุ่มสาวทั้งนั้นครับ แม่ค้าหน้าตายังหนุ่มอยู่ กระปู
กระปูจ้ากระปูต้องละร้อยจ้ะ
100
แม่น่ะจ้ะ
ปูเอ้ยปูขนนี่เนาะ
แม่นแล้ว
กระปูขนครับพี่น้องไว้บ่เคยเห็นกระปูขน
กระปูอยู่น้ำปูน้ำปลาจ้า
ลูกค้าไปไสเหรอเบิดมีแต่แม่ค้าเลยนี่ บ่ทันมาอยู่
อยู่นะใช่ว่าสิซื้อกระปูซอยแต่อย่าขาปัวกับเมียได้ปานว่าสิซื้อกระปูไปกิน
หาหอยหายไปละเลย
ของน้องหลาโลจักบาท
ให้มันลอยลูกว่ะ
50กัน
เห็ดหัวนาง60 บาทจ้ะ
60 บาท
ไปไล่ลอยเต็มเป๊ะ
นี่60 บาทครับ
ลอยโลหาขีดเนาะ
เห็ดปัว โอ้ยแม่ค้าก็หลายกว่าลูกค้าด้วยนี่ ลูกค้าฟังไทยบ่ทันมาก็ได้ฝนตกมื้อนี้
ฝนตกไว้อยู่พุ่น
ตกครับตกหลายสุดยอดเลย
พ่อเนาะพ่อบ่มีคน
แม่น ทางลาวบ่ก็ลงไห้ลงหน้าแล้วได้เนาะ
ลงไหนมาก็มากหลายคือเก่าจ้ะ
มาหลายคือเก่า เห็ดเพาะออนสอนเห็ดเพาะเด้นี่เอ้ยเห็ดปัว
นี่เด้ปัว
นี่เห็ดปัว
ร้อยหนึ่งงาม
กระตาละจักบาทครับนั่น
ตาละร้อยจ้างาม
กระตาละร้อย โอ้เห็ดเพาะอันเห็ดอัน โอ้หลงๆลืมจังไดดอก เห็ดปัวครับพี่น้องเห็ดปัว เห็ดปัวงามๆ เต็มอาญะอยู่นะแม่เนาะ <laughs> เบิดอยู่บ่มื้อนี้เบิดอยู่บ่ขายเบิดบ่
เบิดอยู่
ขายเบิดอยู่ได้เนาะ
แม่น
พี่หน้าพี่ตายจื้อได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่ ที่นู่นยังมีอยู่ได้เนาะ
อยากอยู่ไข่ได้ค่ะ
ใครพร้อม
ไข่
บ่ได้มาซื้อได้มาโฆษณาได้บ่เนี่ย
คือบ่คือซอยเนี่ยมื้อนี้
ซื้อบ่ค่อยกินดอกแนวนี้ ส่วนใหญ่ก็มา
ที่ล่ะสิเฮ็ดซอยที่ล่ะ
เฮ็ดซอย พูน
3 โลร้อยค่ะ
คนซื้อเฮ็ดกำลังมา ทางนี้ก็เห็ดคือกันครับ
บ่ไปอ่อน
พากันไปดุหาปานนั้นเลยบ่หรือไปรับเพิ่นมานี่ หลายแท้
หาเอาเอง
หาเอาเอง แซ่บบ่แม่ค้า
แซ่บ มาเด้อมากิน
กำลังม่วนกินข้าวปุ้นอยู่ครับ <laughs> นี่เบิ่งเด้อ บรรยากาศช่องตาอูหลังฝนตกเมื่อคืนครับ ครับ ไปหามาเองบ่แม่นี่ เห็ดปัวงามๆเนาะ
หามาเองจ้ะ
อันนี้เราเฮ็ดหยังล่ะครับแม่
เห็ดเผาะฝ้าย
ล้างออกให้เพิ่นบ่
บ่ล้างมันแห้งหลายเพิ่นก็บ่มักตัว้ล่ะลูกค้าเพิ่นบ่มัก
โอ
เพิ่นมักเปียกๆชุ่มๆเพิ่นบ่มักแห้งๆเหี่ยวๆ
มันแห้ง น้ำใส่จักหน่อย
น้ำใส่จักหน่อย
เกลี่ยไปเกลี่ยมาขี้ดินลงข้างล่างเบิดน่ะเนาะ
แม่น <laughs>
นี่ หอยเขียด มีทุกอย่างครับ เขียดถุง50 บาท บรรยากาศหลังฝนตกครับ ตอนนี้ก็ยัง ต่างเข้าสิตกอยู่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ คอมเมนต์กันมาหลายๆครับ เป็นกำลังใจให้แอดมินโดยการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ